ลงสีน้ำไม่เก่งแต่อยากใช้สีน้ำ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปันเป็นคนที่มี skill การใช้สีน้ำเนี่ยต่ำมาก ตอนแรกที่จะกลับมาใช้สีน้ำก็คือไม่มั่นใจมากๆเลยนะคะ พอทิ้งช่วงการใช้สีน้ำไปเนี่ยเกือบ10 ปีได้เลยทำให้ปันลืมไปเลยนะว่าวิธีการใช้สีน้ำเนี่ยทำยังไง เลยทำให้ปันกลัวโดนตำหนินะคะ แบบเวลาที่ลงสีน้ำอะไรเงี้ยแล้วจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยที่ทำอยู่มันผิด แต่พอเอาเข้าจริงปันก็ยังไม่เคยเจอใครมาบอกปันแบบนั้นนะโชคดีมาก อย่างงานนี้ปันก็ลงสีน้ำแบบถูๆไถๆนะคะ คลิปก่อนมีคนให้ปันแนะนำกระดาษสีน้ำปันแนะนำเป็นตัวที่ปันใช้อยู่ตัวนี้เลยนะเรเนซองส์ปกฟ้า ด้วยความที่ปันเป็นคนลงสีน้ำไม่เก่งนะคะทำให้ปันต้องแก้ไขงานเยอะมาก กระดาษตัวนี้ก็คือค่อนข้างตอบโจทย์ปันเลยนะ วิธีการแก้ไขงานสีน้ำนะคะ วิธีการหนึ่งก็คือเอาน้ำมาแก้นะทำให้ปันลงน้ำซ้ำหลายรอบค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีการขยี้บนกระดาษค่อนข้างบ่อยมากๆ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่ากระดาษก็ยังไม่บวมไม่ช้ำนะ แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย แล้วตัวกระดาษก็อุ้มน้ำได้ดีเลยนะคะ เวลาไล่สีเนี่ยก็จะช่วยให้เราลงสีได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้ววิธีการแก้วิธีการที่2ของปันก็คือจะแต่งด้วยสีไม้นะคะ อย่างตรงหางเนี่ยปันรู้สึกว่าปันลงเละมากๆ ปันก็จะลงสีไม้ทับไปแบบนี้เลย ปันก็จะใช้สีไม้ในการเก็บรายละเอียดงานด้วยนะคะ แล้วก็จะลงสีไม้เติมลงไปในส่วนที่เราไม่มั่นใจที่จะลงสีน้ำนะ งานนี้เนี่ยรวมๆแล้วปันลงสีทับไปทับมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวปันจะเขียนเล่าแรงบันดาลใจของภาพนี้ไว้ใต้คลิปนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ